สวัสดีครับผมที่ช่อง sportnewsTDED ที่เคยนำลงภาษาลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าว Martin Ødegaard พักยาวแฟนปืนเซ็ง Martin Ødegaard เพลย์เมคเกอร์กัปตันทีมอาร์เซนอลเจ็บเอ็นด้านหน้าหัวเข่าซ้ายหลังลงเล่นเพียง 30 นาทีในเกมพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยอดีตแพทย์ทีมชาตินอร์เวย์เตือนอาจต้องพักยาวเกือบ 6-8 สัปดาห์อาร์เซนอลอาจจะต้องเจอกับปัญหาใหญ่รออยู่ข้างหลังอดีตแพทย์ประจำทีมชาตินอร์เวย์เผยเรื่องสุดระทึกว่า Martin Ødegaard เพลย์เมคเกอร์คนเก่งอาจจะต้องพักยาวซึ่งถือเป็นข่าวร้ายสำหรับกุนซืออาร์เตต้าจอมทัพกัปตันทีมเดอะกันเนอร์โดนเปลี่ยนตัวออกหลังลงเล่นแค่ 30 นาทีในเกมปะทะกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อสุดสัปดาห์ก่อนหลังบาดเจ็บที่หัวเข่าจากการปะทะกับคริสเซซิโอ ซัมเมอร์วิลกองกลางตัวรุกวัย 26 ปีออกจากสนามอิมิเรตสเตเดียมด้วยอาการเจ็บ 2 ครั้งและผลสแกน MRI ระบุว่าเขาได้รับบาดเจ็บเอ็นด้านหน้าหัวเข่าซ้ายสำหรับตอนนี้อาร์เซนอลไม่ได้ระบุระยะเวลาที่โอเดการ์ดจะต้องพักรักษาตัวแต่ราส เอนเกเบรเซนอดีตแพทย์ทีมชาตินอร์เวย์เตือนว่าอาจใช้เวลานานเกือบถึง 2 เดือนเลยทีเดียวผมไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับการสแกน MRI ว่าแสดงผลอะไรบ้างแต่ดูจากอาการบาดเจ็บทางวิดีโอมันน่าจะเป็นการเจ็บเส้นเอ็นด้านข้างถ้าหากเป็นอาการบาดเจ็บแบบนั้นโอเดการ์ดเสี่ยงที่ต้องพัก 6-8 สัปดาห์แต่มันขึ้นอยู่กับอนาคตของร่างกายและอาการบาดเจ็บอดีตหมอประจำทีมชาตินอร์เวย์ระบุครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ